สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่อง POC ยี่ห้อ Mozer นะครับ ราคาประหยัดมากๆเลย ประมาณ สองพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับ ไปดูในกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็ถ้าเปิดออกมานะครับ มันก็จะมีเสาอากาศ มีตัวเครื่องนะครับ มีคลิป แล้วก็จะมีนี่ฮะ แบตเตอรี่ให้นะครับ อุปกรณ์พื้นฐานในกล่องก็ไม่มีอะไรมากฮะ จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี มาให้นะครับ อย่างดีฮะ สายมันจะหนากว่าหน่อยนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ให้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำนะครับ โอเคฮะ ไปดูกันที่ตัวเครื่องดีกว่า ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เกรดธรรมดานะครับ มันยังไม่ถึงกับเกรดดีเท่าไหร่นะฮะ ถ้าจะให้เทียบกับ วิทยุรุ่นก่อนๆนี้นะครับ ก็ยังเกรดยังดูรู้ครับว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่กันน้ำนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะครับ เบามากๆเลย และหน้าจอเป็น V เป็น วี จี เอ นะครับ คิว วี จี เอ ขนาด สาม นิ้วนะครับ ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก สามารถทัชสกรีนได้นะครับ เลื่อนให้ดูฮะ ไม่ค่อยตามมือเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ มีกล้องหน้านะครับ กล้องหน้า ตรงนี้ กล้องหน้าจะอยู่ที่ สอง ล้านนะครับ และกล้องหลังจะอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับ พิกเซล ส่วนระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android สี่จุดสี่จุดสอง นะครับ ซึ่งมันจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะฮะ หน้าจอทัชสกรีนได้และมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ การใช้งานทั่วๆไปก็จะเหมือนกับโทรศัพท์มือถือฮะ แต่ว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันที่ลงมาให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะฮะ อย่างเช่นของตัวเขาเองเลยนะครับ ก็จะมีหลายโปรแกรมนะฮะที่มีมาให้นะฮะ Mozer Lite ที ซี Connect อะไรพวกนี้ฮะ แต่ที่เรามาลงเองก็จะมี อ่า True นะครับ Push to Talk นะครับ แล้วก็ TeamSpeak สาม นะฮะ สามารถใช้งานได้ดีนะ ลื่นดีผมว่า พูดถึงทัชสกรีนมันก็พอพอได้นะครับ ใช้ไปนานๆมันก็จะหน่วงบ้างนะครับ ตัวนี้ใช้กับเครือข่าย สามจี Wi-Fi บ้านนะครับ ใส่ซิมได้ ปิดเครื่องนะฮะ เดี๋ยวจะจะให้ดูด้านหลังเครื่องนะครับ ดูด้านหลังเครื่องนะครับ จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ไม่ใช่ไมโครนะฮะ เป็นมินินะครับ ถ้าไมโครมันจะอยู่อีกช่องหนึ่งนะ ไมโครซิมมันจะเล็กๆหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีช่องใส่ไมโคร เอส ดี นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ซิมสองนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้นะฮะ ผมแนะนำให้ใช้ซิมเดียวดีกว่านะครับ แล้วก็ให้ใส่ที่ช่องซิมหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ที่ช่องซิมสองมันจะไม่ได้สัญญาณ สามจี มันจะขึ้นเป็นโรมมิ่งนะครับ กินค่าเน็ตไม่พอ แถมเวลาสัญญาณเข้ามามันจะมีเสียงหึ่งหึ่งหึ่งรบกวนนะ อันนี้ผมลองมาแล้วนะ ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ส่วนเมมไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปใส่มันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ในส่วนตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหมายเลขกสทช.ให้นะฮะ สังเกตดูว่าจะมีเลขตาคุดดำนะฮะ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถใช้งานได้แบบสบายใจนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตำรวจจับนะครับ เพราะเป็นเครื่องถูกต้องนะครับ Made in China นะครับ เห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นกันต่อนะครับ เมนูภาษาไทยมีครบเลยนะครับ สามารถใช้งานภาษาไทยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างในโปรแกรมหรือว่าในเมนูของ Android นะครับ นะครับ เป็นภาษาไทย ตั้งค่าใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะใช้งานไม่ได้ตัวนี้ถ่ายรูปได้บันทึกได้ก็เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปฮะ แค่มันมีโปรแกรม สะดวกเข้ามาใช้ พี ที ที กดได้นะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปได้ เป็น option เสริมเท่านั้นเองนะครับ ไม่กันน้ำนะครับตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อน standby ได้นานแค่ไหน จากที่ผมใช้งานจริงมาประมาณ สอง เดือนนะครับ ที่ผมใช้งานมาไม่เอาตามสเปคนะฮะ ก็อยู่ได้เต็มที่ก็แค่ หนึ่ง วันนะครับ หนึ่ง วันมันก็ หมดแล้วครับ พูดถึงว่าเปิดเสียงนะครับ เปิดเสียง เปิดหน้าจอบ้าง แต่ถ้า standby ไว้ก็ สอง วันครับ โปรแกรมที่สามารถใช้งานได้ ตอนนี้ที่ใช้หลักๆเลยก็เป็น Zello นะครับ TeamSpeak สาม แล้วก็ True Push to Talk นะครับ ผมก็จะใช้หลักๆก็แค่ สาม ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์เสริมสำหรับตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีไมค์นอก อันนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ เป็นแค่เซตกล่องเปล่ามา มีไมค์นอก มีแท่นชาร์จ มีแบตเตอรี่ที่สามารถซื้อแยกเสริมได้ มีบลูทูธไร้สายที่สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็ซื้อแยกมันจะแพงนะครับ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบคุ้มๆก็ซื้อ รวมมันเลยดีกว่านะครับ ในเซตเดียวกันนะฮะ แต่ก็ไม่ควรใช้นะฮะ แท่นชาร์จแบตมันจะเสื่อมไวนะฮะ เนี่ยฮะ แท่นชาร์จเสียบเข้าไปนะฮะ แบตมันจะป้อนไฟเข้าไปเยอะนะฮะ อาจจะเสื่อมไว อันนี้เป็นข้อมูลจากเพื่อนๆนะฮะ ส่วนตัวเราใช้ตรงนี้นะครับ ชาร์จนานหน่อยแต่ว่าจะชัวร์นะครับผม กับสายที่เขาแถมมานะครับ อีกส่วนอินเทอร์เน็ตที่เอามาใช้นะฮะ ซิมที่เอามาใช้ก็ไปซื้อซิมทั่วๆไปฮะ ที่ขายอยู่ซิม ห่วยๆกากๆที่แจกฟรีก็ได้นะครับ ใช้เน็ตแค่ หกสิบสี่ เค เหลือเฟือแล้วครับ เพราะว่า มันไม่ได้ใช้สเปคอะไรมากนะ เราไม่ได้ดู YouTube เราใช้ส่งแค่เสียงอย่างเดียวนะครับ บางแอปมันก็ไม่สามารถใช้งานร่วมสมัยได้ เพราะว่ามันเป็น Android เวอร์ชัน เก่านะครับ ค่อนข้างที่จะเก่า การตอบสนองบางครั้งก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ต้อง บอกว่าแรมมันน้อยนะครับ เครื่องมันแรมมันน้อย ซี พี ยู มันก็ มันก็ช้าแล้วครับ เพราะรุ่นนี้มันออกมานานแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ รูปทรงก็ค่อนข้างที่จะเชยนะฮะ ถ้าเทียบกับอีก อ่า อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ราคาสูงกว่านี้ วัสดุจะดีกว่านะฮะ อันนั้นผมก็ลองใช้ดูมันจะดีกว่า ส่วนแล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยปัญหาที่ผมไม่ค่อยชอบเลย สเกล สเกลเสียงนะครับ พูดถึง scale volume ตรงนี้ ตรงนี้เป็นปุ่ม volume นะฮะ มันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ นะฮะ
สิบสาม
เปิดปุ๊บมันจะดังเลยนะครับ ตามสไตล์เครื่องจีนนะฮะ เปิดแค่ขีดเดียวมันดังลั่นเลยอะ มันจะไม่ละเอียดอะว่างี้ดีกว่านะครับ ข้อดีนะฮะ ราคาถูก ถูกกฎหมาย ฟังก์ชันครบครันเบา พกพาง่าย เสียงดังลั่น อะไหล่หาง่าย จอสว่างมาก เมื่ออยู่กลางแสงแดดนี่ยอมรับเลยว่าใช้ได้ฮะ อุปกรณ์เสริมหาง่าย สั่งใน Shopee ก็ได้นะครับ จอสู้แดดมากๆเลย และที่ชอบที่สุดเลยก็สำหรับ POC นะครับ ตัวนี้เวลาปิดหน้าจอก็สามารถกดคีย์สนทนาได้นะฮะ ตรงนี้ชอบมากเลยนะ ลองมาฟังเสียงดูนะครับ ว่าเสียงเพราะขนาดไหนนะ
ขออนุญาตทดสอบสัญญาณหน่อยครับ
น่าใช้นะครับ มันมีหลายช่องมากเลย แล้วก็มี ศูนย์แจ้งข่าวต่างๆนะฮะ เพียบเลยนะครับ แล้วก็มีคุยเล่นนะครับ เพื่อนๆที่คุยเล่นนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะฮะ ส่วนใหญ่จะอยู่กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
นั่นแหละผมถึงบอกว่าข้างสนามมันจะถูกกว่า
นะฮะ
เหมือนหลานผมมันไปอังกฤษไง
ดังลั่นเลยเห็นไหม
ซื้อผมพาซื้อมาครั้งหนึ่งไง
เป็นไงบ้างฮะดังลั่นเลย
ผมไปซื้อในช็อป
กดหน้าจอก็ได้นะ แต่อันนี้ผมล็อกไว้
ของไอ้ช็อปของมันนะของแมนยูนะ มันจะแพง
นะฮะ เวลาบิดกิ๊กเดียวมันก็หายไปเลยแต่พอเปิดปุ๊บ
เลยตาเดียวกันอะไรยี่ห้อเดียวกัน
มันก็ดังลั่นมาเลยฮะ
มันจะถูกกว่า
ฉะนั้นจะลำบากนิดนึงนะครับ แล้วเวลาสัญญาณเข้ามันจะดังปุ๊ปุ๊อย่างเงี้ยฮะ มันจะมีเสียงปุ๊ปุ๊ที่ลำโพงนะครับ แต่ลำโพงนี่ดังลั่นเลย ไม่แตกด้วยนะ อ๋อ แล้วข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าปล่อยให้แบตหมดนะครับ ถ้าแบตหมดเครื่องมันจะรวนๆนะฮะ
เราซื้อทางเว็บไซต์
เครื่องมันจะรวนแล้วก็มันจะขึ้นหน้าจอสีขาวหรือไม่บอร์ดอาจจะพังเลยก็ได้นะครับ นี่ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ เห็นเพื่อนสมาชิกเจอกันมาเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
คนไทยคนไทยก๊อปหมด
การตอบสนองต่อ
พวกเกาหลีก็ก๊อป
การใช้งาน บางจังหวะมันก็เร็วบางจังหวะมันก็ช้านะ
ไป เช่นลาว กัมพูชา
เอาใจมันลำบากครับพูดยาก
หรือคนเอเชียเนี่ยที่ไม่ใช่เกาหลีกับไทยเนี่ยที่เหลือก๊อป
เชล่าครับ
เดี๋ยวลองทดสอบเสียงดูนะครับ ฟังกันดูนะครับ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ
ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ
เทส เทส หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่
เสียงมันเบาหน่อยนะ เวลาพูดออกไปรูไมค์มันเล็กอะใช้ไมค์นอกน่าจะดีกว่า
ไม่ตรงกับรูปของ
คุ้มนะครับ
ของคอมพิวเตอร์ที่กำหนดไว้
ถือว่าคุ้มค่ามากเลยในราคาแค่นี้นะ ชอบมากเลยนะ ถูกใจครับ ถูกใจ ในราคาแค่นี้คุณภาพก็ตามราคานะครับ อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับผม
ท้ายครับ
ส่วนตัวเลือกในราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ เรท สองพัน กว่าบาทก็จะมี วาย สิบห้า นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะฮะ มีกสทช.หรือเปล่า ก็ อืมต้องลองไปดูนะฮะ รุ่นใหม่ๆอาจจะออกมานะครับ แต่สำหรับตอนนี้ Moser ผมว่าฮิตที่สุดนะฮะ ราคาถูกเข้าถึงง่ายแล้วก็ทนทานนะครับสำหรับผมแล้วเต็ม สิบ คะแนน ผมให้อยู่ประมาณ เจ็ด คะแนนนะครับ โอเคฮะสำหรับรีวิวนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือมีคอมเมนต์เกี่ยวกับเจ้า Moser ตัวนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าตอบได้ก็จะช่วยตอบนะฮะ หรือมีข้อแนะนำอะไรที่มันดีกว่านี้นะฮะ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันนะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ